โอ้โห ถืกของแท้ครับพี่น้อง ถืกของแท้ ถืกของแท้ โอ้ย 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 คือคักแท้ตัวนี้ เซียนปลาสระ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มักการตกปลาชะโดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหน้าดีคือเก่านะครับพี่น้อง วัตถุดิบมื้อนี้ วัตถุดิบเหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นเอิกไก่คือเก่านะครับ มื้อนี้ได้ไข่เป็ดมานะครับ ส่วนเหยื่ออ่อย มื้อนี้เลือดบ่มีนะครับ ผมได้ไส้ปลาทู ขี้ปลาทูมาหนึ่งถังสีเลยนะครับ ผมปั่นมามื้อนี้ เนื่องจากว่าหมายมันตื้น แล้วมันลาดเอียงไป แล้วมันโยนได้บ่เลิกนะครับ โยนได้ส่ำหัวเข่า มื้อนี้ผมก็เลยปั่นมา ไป เดี๋ยวเตรียมเหยื่อ หั่นเหยื่ออ่อยก่อนนะครับพี่น้อง ไปลุยนำกันครับ เดี๋ยวหั่นเหยื่ออ่อยก่อนครับพี่น้อง หั่นคือเก่าละ ส่วนตัวนี้สิเอาไว้เป็นเหยื่อตกนะครับ ที่เหลือตัวนี้เอาไว้อ่อยนะครับ หั่นเป็นเศษเป็นตอนหน่อยๆคือเก่าละ โอ้ มด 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 บรรยากาศมื้อนี้เงียบครับพี่น้อง <laughs> ผมออกมาสวยนำแหละนะครับ ตอนนี้ประมาณ 3 โมงเช้านะครับ แดดเปรี้ยงเลย โอ้ย แดดจังอีหลีมื้อนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ นี่ เศษเนื้อไก่ <laughs> เอาไข่เป็ดนะครับ ตอกลงไปโลดพี่น้อง ตัวนี้แตก สองหน่วยก็พอละ ประหยัดครับ <laughs> คนให้เข้ากัน นี่ครับ ได้ประมาณนี้ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวโยนอ่อยหน้าหมายเลยครับ เวลาโยน ผมสิโยนลงไปจุด จุดใดเฮาสิลงเหยื่อเฮาก็ลงหม่องหั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ล่ะ ว่าด้วยเรื่องเหยื่ออ่อยนะครับพี่น้อง นี่เหยื่ออ่อย โว้ยโว้ยโว้ย เหี่ย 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 นี่ ไส้ปลาทู ผมปั่นมาเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาใบปั่นให้พี่น้องเบิ่ง ใบปั่นตัวนี้เป็นใบไอ้ตัดท่อ PVC นะครับ ใบคัตเตอร์ตัดท่อ PVC ผมซื้อมาสองอันแล้วผมก็ตัด มันสิมีฮูไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาเชื่อมใส่เหล็กเส้นนะครับ มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็เอาใส่สว่านปั่นนะครับ ก็เจาะฮู นี่เจาะฮูฝา นี่เจาะฮูฝาถังสีแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็สว่านปั่น ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง มันก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ไส้ปลาทูปั่นครับ เวลาอ่อยผมก็มัดใส่ถุงนะครับ เอาไส้ปลาทูใส่ถุงจั่งซี้ล่ะ เทคนิคที่ผมตกปลาชะโดนะครับ ผมก็มีความเชื่อว่าไส้ปลาทูเนี่ย กลิ่นคาวของมันสิซ่อยให้ปลามันเข้ามาร่วมฝูงบริเวณหน้าหมาย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเด้อครับเด้อ บัดเทื่อนี้พอมันเข้ามาแล้ว ผมก็อ่อยเศษเนื้อไก่โยนลงไปหน้าหมายเลย มันเข้ามาปุ๊บ มันก็พ้อเศษเนื้อไก่เฮา มันก็สิกินนะครับ มันก็สิมีฟองอากาศขึ้น ปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วผมก็สิปล่อยให้กินสักพักหนึ่ง แล้วผมก็ค่อยลงเหยื่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิบ่พลาดนะครับ ลองปรับใช้เบิ่งครับ น้าๆ มือใหม่ อันนี้มันอีหลีครับ ไป พร้อมแล้วพี่น้อง เหยื่ออ่อย ไส้ปลาทู ขี้ปลาทูสามถุง แล้วก็ตัวนี้ถุงหนึ่งนะครับ ลงหน้าหมายนี่ล่ะนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ตามด้วยทีเด็ดครับ <laughs> โดยส่วนใหญ่แล้วหลังจากที่เฮาลงเหยื่ออ่อยไปนะครับ ส่วนใหญ่สิบ่เกินครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยสิมีปลาเจ้าถิ่นที่เขาวนเวียนอยู่แถวนี้ เขามากินเหยื่ออ่อยเลย สังเกตจากฟองอากาศนะครับ บุ้งบุ้งบุ้งขึ้นบริเวณที่เฮาลงเหยื่ออ่อยนะครับ พี่น้อง เอาเบิ่ง ถามเบิ่งว่ารอบนี้สิโดนปานใดครับพี่น้อง มันหมานครับ หลังจากที่ว่างหันลงเหยื่ออ่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาหั่นเหยื่อเกี่ยวเหยื่อนะครับ พอดีมีน้า FC เพิ่นมาศึกษาวิธีการตกปลาชะโดหน้าดินนะครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นมาเล่นนำนะครับ พี่น้อง เอา เดี๋ยวหั่นเหยื่อเตรียมเหยื่อก่อน หั่นเป็นตอนน้อยๆ จังซี่คือเก่านะครับ ความจริงแล้วหั่นตอนจั่งใดมันก็กินดอกนะครับ พี่น้อง แต่ผมมักหั่นตอนน้อยๆ เพราะว่ามันวัดแล้วมันติดง่ายนะครับ ตะขอเบ็ดที่ใส่ก็คือเก่าล่ะนะครับ ตะขอเบ็ดสูตรจืดๆ ของเซียนปลาสระ เพื่อพี่เพื่อน้องสนใจอยากเอาไปลองใส่นะครับ ทักมา ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พี่น้อง ตะขอนี่ก็เบอร์ 20 นะครับ ตะขอเบอร์ 20 สลิง 40 ปอนด์ ผลงานก็อยู่ในสคริปต์นั่นแหละนะครับ บ่หารโฆษณาหลาย <laughs> หนึ่งห่อแกะออกแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ พี่น้อง ตะขอเบอร์ 20 สลิง 40 ปอนด์นะครับ ความยาวประมาณ 30 เซน หุ้มด้วยท่อหดบัดกี้ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดอย่างดี สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้ย เงียบแท้เนาะ หน้าหมายผมนี่เนาะ เกี่ยวเหยื่อคือเก่าล่ะนะครับ คือเก่าล่ะ เกี่ยวม้วนไปม้วนมานะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ อู้ อู้ เร็วๆ พี่น้อง เร็วๆ <laughs> อู้ อู้ เขากินอยู่ เอายังคัก ไป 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 ไปหันกล้องกันครับ ไปครับพี่น้อง เหยื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวลงเหยื่อนำกันก่อน น้าเพิ่นสิได้งัดบ่เนาะครับมื้อนี้ ต้องลุ้นนำกันครับ ลมมันแห้งครับพัดป้ายสายไปทั่วทิศทั่วแดนเลย โอ้ คือใกล้แต่ตัวนี้ เอา สายคือสิของกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ถ้าสมมติว่าติดนี่คือสิลากเกี่ยวกันทั่วเทียบทั่วแดนเลยล่ะ สองหลังฝั่งขวานี่ก้างกับฝั่งขวานี่ ผมลงจุดเดียวกันกับที่ลงถุงเหยื่ออ้อยเลยนะครับส่วนนี้ผมตีเลยเป้าหมายออกไปพูน เอาลองมึงครับ โอ้มีฟองอากาศขึ้นเอาออกแต่ต้นนั้นเอาเร็วๆๆๆๆๆเร็วๆๆๆๆ โอ้ยหลากอยู่บนนะเอาเก็บสายเร็วๆเลยครับท่านวะ อยู่วะพี่น้อง โอ้อยู่ครับอยู่แต่ใส่บัวใหญ่เดี๋ยวผมเก็บสายก่อนเดี๋ยวสิของกัน ไปแต้มแรกแหกมานมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้งัดสมใจแล้ว แต่ว่าใส่บัวใหญ่ปานใดครับ โอ้ยบอกบอกบอกโดหน่อย เขาเบาเต็มๆเลยครับดอกนี่ โอ้ยตัวนี้เองจอบลัก กินเหยื่ออ้อยนี่ พุ่งมันพี่น้อง <laughs> เอาเต็มแรกแหกหมานครับพี่น้องมันหมานครับ ลากแล้วครับพี่น้อง ลากแล้ว ลากแล้ว โอ้โห โอ้ ถืกของแท้ครับพี่น้อง ถืกของแท้ ถืกของแท้ โอ้โห โอ้ ถืกบ่ของแท้ครับ อยู่บ่เนาะครับ อยู่บ่นี่ โอ้ อยู่ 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 โอ้โห โอ้ ถืกบ่ของแท้ครับ ที่มันหนักนี่มันหนักกกบัวคือจังได๋บ่ครับ เดี๋ยว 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 อู้ อู้ พี่น้อง โอ้ ที่โต บักของแท้แล้วครับ ของแท้ ของแท้ เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหนึ่งครับ ปลดให้พี่น้องเบิ่งก่อน อ๋อ ติโต พี่น้อง เอา นี่ โอ้ย โอ้ย แฮงดีขนาด โอ้ย กำลังว่าสิลงเบ็ดแล้วสิกินข้าวพี่น้อง จุ่มลงไปนะครับมึง ไซส์นี่ก็กำลังงามเลยพี่น้อง เอา มันหมานแล้วครับพี่น้อง มันหมานแล้ว ฝากผลงานนำครับ สายออกแล้วครับพี่น้อง หลังซ้ายสุดครับ หลังซ้ายสุด ออกซ่าๆ ครับ ลุ้นของใหญ่นะกันครับพี่น้อง โอ้ย จวดเลย จวดเลย ติด ออกมา โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ย เราว่าแต่ของใหญ่พี่น้อง โอ้ย กิโลกว่าๆ ครับ ดีกว่านั่งเหงานะครับเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> กินเหยื่ออ่อยปั้นไข่เลยครับ <laughs> พุ่งโลเลย อ้าว มันหมานพี่น้อง โอ้ พี่น้อง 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 ลากแล้วครับ ลากแล้ว ลากแล้ว โอ้ย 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 คือคักแท้ตัวนี้ เอ้ย โอ้โห โอ้ มันขึ้นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บักของแท้พี่น้อง บักของแท้อีกแล้ว โอ้ นี่ หย่อนจุ่มลงไปเป็นเรื่องเลยครับ ได้บักของแท้พี่น้อง โอ้ โอ้ ได้ใบของใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> ฝากนำครับพี่น้อง ตะขอสูตรยูจึกนะครับพี่น้อง โอ้ ดีโต มันหมานครับ หลุดบ่ครับ โอ้โห มึงท่าทางคือสิได้ของแท้ครับ อู้ โอ้ เรียบร้อยครับ ป้าเขาถ่ายรูปคือเก่าล่ะ <laughs> ป้าเขาถ่ายรูปครับพี่น้อง แต้มที่ 5 ของมื้อนี้นะครับ แต้มที่ 2 ของน้าผู้เพิ่นมาเล่นนำนะครับ ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง ว่าสิเอาแต้มนี่แหละเป็นแต้มปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวสิมาสรุปผลประกอบการให้พี่น้องได้เบิ่ง โยนจุ่มลงไปกะได้เรื่องเลยครับพี่น้อง แล่นไปเปิดกล้องนำกะสิบ่ทัน เอ้า แต้มที่ 5 มันหมานครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าๆ แล้วนะครับ อีตะเว็นเพียงๆ เลยนะครับ เที่ยงแล้ว ได้เวลาเมือแล้วนะครับ ผลประกอบการมื้อนี้ในการเอาไส้ปลาทูนะครับ มาใส่ถุงแล้วก็โยนอ่อยหน้าหมาย ถือว่าผ่านเลยนะครับ พี่น้องลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะครับ สำหรับน้าๆ มือใหม่นะครับ เดี๋ยวสิเอาผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาซะ <laughs> หาแต้มงามๆ ฝากพี่ฝากน้อง เซียนปลาสาครับ